มณีเพชร ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือน
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์
จากที่ปิ่นเกล้าเนี่ยเนาะมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
ครับ มีเพื่อนๆในค่าย
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับ เพชรอรรถกร เคยต่อยเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูไหม
ยังครับ
ไม่ได้ดูเลยและเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
มาดูคนนี้ดี
หาเหมือนต่อยตามตาเราไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขปุ๊บเขาบนทีเลยเนาะล่าสุดเราต่อยไหนมา
ไปที่ใต้
ที่ใต้นั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่วันนี้ต่อยร้อยสิบสามเนาะแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินจุดแปด
จุดแปดก็เดี๋ยวมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
เอาชนะกับค่ายนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบสี่
คนจังหวัด
สตูล
เด็กสตูลเราฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ